สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answertarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันที่เก้า นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง วันที่เก้ามกรานะคะแบมเพิ่งจุดเทียนเสร็จนะคะอุ้ยลมแรงมาก ไลฟ์ได้แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวขอเขียนนี่นิดนึง มองไม่ค่อยชัด ที่สาม จุดเทียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะ จุดเทียนสะเดาะเคราะห์สืบชะตารับโชคนะคะ แล้วก็นะคะ ขอความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระแม่กาลี พระศิวะ พระแม่อุมาเทวี แล้วก็ พระแม่ทุรคานะคะ พระพิฆเนศ พระแม่ลักษมี พระวิษณุนะคะ ให้ปกป้องคุ้มครองดวงชะตานะคะ ของทุกคนที่ได้มาจุดเทียนกับแบม ทุกๆรายชื่อเลยนะคะ วันนี้ใช้เทียนทั้งหมด อุ้ย กี่เล่มนะคนเนี้ย ห้าคูณสาม เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเล่มนะคะ วันนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้ไฟนะคะ ไฟวันนี้แรงมาก แรงจนน่ากลัว ปกติจุดไม่เคยรุนแรงขนาดนี้ หนึ่งเรื่องเรื่องน่าจะเป็นจากลมด้วยแหละนะคะ มือยังดำไม่หายเลยอะ จุดเทียนเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ลมแรงนะคะ แล้วเทียนก็เยอะด้วย คิวเยอะนะคะ เทียนก็เลยเยอะตามไปด้วย ลงลงชื่อเยอะมากนะคะ รอบนี้ แล้วก็ลมแรงมาก ไฟเนี่ยคือว่า จะพูดได้เลยว่าไฟแผดเผาสุดๆ ต้องไปดูในไลฟ์ที่ลงไว้ในช่อง YouTube นะคะ อยู่ที่แถบ ไลฟ์สด อยู่ที่แถบสดน่ะนะคะ เลื่อนไปดูเลยนะคะ ใครที่จุดเทียนลงชื่อจุดเทียนกับแบมนะ รอบต่อไปนะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดจะจุดวันที่สิบเจ็ด นะคะ หรือไม่ถ้ามีอะไรผิดพลาดถ้าลมแรงเหมือนวันนี้อีกก็อาจจะไม่ได้จุดที่สิบเจ็ดนะ ต้องเลื่อนไปก่อน เพราะว่า มันลมแรงจริงๆมันอันตรายนะคะ ไม่เคยไม่เคยเห็นไฟที่มันลมแรงขนาดนี้ ไฟจากเทียนอะนะคะ อืม และอีกอย่างหนึ่งไฟไฟไฟจากเทียนที่จุดเนี่ยคือว่า มันเป็นไฟเผาเคราะห์เผาโศกเผาโรคเผาภัยเผาเสนียดจันไรจริงๆนะคะ เพราะเทียนสะเดาะเคราะห์เนี่ยคือ มันรุนแรงจริง ต้องต้องไปเห็นในวิดีโอนะ มันจนตกใจอ่ะ โอ้ จนกลัวแบบโอ๊ยอะไรทำไมมันแรงขนาดเนี้ย จนหยุดไลฟ์เลยนะคะ เพราะว่ากลัวมาก มันแรงมากจริงๆเมื่อกี้นะคะ ปกติจุดไม่ไม่ไม่แรงขนาดนี้ อืม อ่าวันนี้เราจะมาทำ pick a card นะคะ ให้กับทุกคน วันนี้มีทั้งหมดสามกอง สามตัวเลือกนะคะ หัวข้อ pick a card ของเราวันนี้ก็คือสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหม ไม่รู้หรอกนะคะว่าแต่ละคนหวังในเรื่องอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ มีให้เลือกสามกองการ์ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ชอบหมายเลขไหนเลือกเอาเลย นะคะ เพียงหนึ่งกองเท่านั้นนะ แบมเลือกหมายเลขสอง เอ๊ะทำไมใจมันอยากเลือกหมายเลขหนึ่ง อ่ะไม่เป็นไรพูดไปแล้ว นะเลือกหมายเลขสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหมใครที่เลือกหมายเลขหนึ่งมาดูกันเลยนะคะ สิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหมนะคะคาราทาร่านะหมายเลขสาม อ่ะขออีกหนึ่งใบ อู้การราตรีอ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันซิว่าคุณหวังอะไร สิ่งที่คุณหวังคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะคุณหวังอะไร คุณหวังในเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะยังไงขอให้ไพ่ได้บอกด้วยนะ เอาใหม่ อุ้ยมือยังดำไม่หายเลยอะจุดเทียนมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะ โอ้ คุณหวังในเรื่องเงิน เงินจากการทำงานเงินจากการทำธุรกิจหรือหวังในความร่ำรวย เออจะสำเร็จไหมจะสำเร็จไหม อุ้ย คู่ด้วยอ่ะ โอ้ The Devil คุณจะมีทั้งคู่มีทั้งเงิน เก้าถ้วย Fulfillment โอ้อะไรจะดีขนาดนี้กองที่หนึ่ง ขออีกหนึ่งใบค่ะ The Hermit อ่ะ คุณน่าจะหวังในเรื่องของความสำเร็จความร่ำรวยในเรื่องของการเงินและความรักนะคะ Fulfillment ขึ้นมาแน่นอนต้องตอบว่าสำเร็จ นะคะสำเร็จแต่ แต่อะไรทำไมต้องมีแต่เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle กันนะคะ จะสำเร็จได้นะคะจะสำเร็จได้แต่ให้รอเวลา นะให้รอเวลาถ้าอยากสำเร็จนะคะให้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะที่คุณบูชาอยู่ นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามองค์พระองค์ไหนก็ตามนะพระแม่กาลีพระพิฆเนศพระแม่ลักษมีหรืออะไรก็ตามนะคะท่านจะช่วยให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้นนะคุณคุณจะเด่นมากในเรื่องของเงินเรื่องของความร่ำรวยและความรักนะคะความรักนี่คือว่า อยากถ้าอยากมีรักใหม่ จะพูดอย่างนี้ ถ้าอยากจะมีรักใหม่คนกองเนี้ย สำเร็จในความรักได้นะคะแต่ว่าใจคุณเองอ่ะต้องลบคนเก่าให้ได้ก่อนคุณถึงจะไปเริ่มต้นกับคนใหม่ได้แบบจริงจัง ถ้าตัวคุณเองยังลบคนเก่าไม่ได้ยังคาราคาซังอยู่ ไม่ได้นะคะคุณจะไปเริ่มใหม่กับคนเก่าไม่ได้เพราะว่าถ้า เอ้ยถ้าคุณจะไปเริ่มใหม่กับคนใหม่ไม่ได้เพราะถ้าคนเก่าตามคุณคุณก็กลับมาคืนดีกับคนเก่าเหมือนเดิมไพ่ก็เลยอยากจะให้คุณแน่ใจว่าโอเคถ้าอยากจะเริ่มใหม่จริงๆจบกับคนเก่าให้ได้สิ แล้วเธอจะมีคนใหม่ที่ดีเข้ามาแทนแน่นอนนะคะและเรื่องความร่ำรวยนี่คือไม่ต้องห่วง คุณได้ไพ่มหาเศรษฐีสองใบอะไพ่กองที่หนึ่งอะนะคะ ธุรกิจของคุณจะประสบความสำเร็จ จะนำพาเงินมาให้คุณอย่างมั่งคั่งร่ำรวย ประสบความสำเร็จมากๆในด้านธุรกิจหน้าที่การงานของคุณทุกอย่างนะคะ เด่นๆเลยพวกที่ เออเขาเรียกอะไรนะ ทำ ทำธุรกิจส่วนตัวในทุกๆด้านนะคะ มันจะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์ก็ตาม ได้หมดเลยดีหมดเลย สำเร็จนะคะ แต่ต้องใช้เวลาหน่อย อีกหนึ่งอย่างก็คือว่า มีคนวิตกกังวลไหม ทำไมไพ่ถึงขึ้นมาอย่างนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่า อืม บางคนอาจจะไปดูดวงมาแล้วเขาทักว่าคุณโดนของอะไรอย่างนี้นะคะ อย่าไปวิตกกังวลอะไรมากนะ ถ้าคุณกลัวคุณก็สวดมนต์พระแม่กาลี เอาน้ำมะพร้าวมาถวายท่านนะคะ แล้วอธิษฐานจิตบอกท่านว่า มีคนทักมาว่าจะโดนของอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วเอาน้ำมะพร้าวที่ถวายท่านเสร็จแล้วนำมาดื่ม นะคะ อะไรต่างๆที่เป็นสิ่งไม่ดีเสนียดจันไรมันจะได้มาลายหายสิ้นไปจากชีวิตคุณ เอาน้ำมะพร้าวมาถวายท่าน มะพร้าวเป็นลูกอะค่ะ ถวายท่านแล้วคุณก็ไปเฉาะเอาน้ำมาดื่ม นะ อันนี้คือวิธีคลาย วิธีแก้เคล็ดนะคะ วิธีแก้ อืม ถ้าเกิดมีคนทักนะ ถ้าไม่มีก็แล้วแต่ไม่เป็นไร นะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ สำเร็จนะคะ สำเร็จเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรักสำเร็จจริงๆนะคะ อืม เดี๋ยวเราขอพูดอีกนิดนึง ถ้าไปจากคนเก่าไม่ได้อย่าเพิ่งเริ่มใหม่กับใครนะคะ เพราะว่า คุณจะทำให้ตัวเองเสียเวลา ถ้าคุณยังไม่อยากเริ่มจริงๆ แต่ถ้าคุณอยากเริ่มจริงๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค คุณไปต่อได้เลย ตัดคนเก่าได้แล้วคุณไปเลยค่ะ คุณจะพบเจอคนที่ดีแน่นอนนะคะ อ่า โอเค เราไปต่อกันที่กองที่สองนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ สำหรับคนที่เลือก pick a card กองที่สองนะคะ เรามาดูกันว่าสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหมนะคะ แม่หมอก็เลือกกองนี้เหมือนกันนะ ใบที่สอง มาดูกัน มาดูกัน บลูทาลา อ่า โอเค อะไร อะไร ภวาทารินี อืม โอเค สองใบนี้นะคะ ชนกล้องตลอดเลยอะ สิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหม คนที่เลือก pick a card ใบที่สอง มาดูกันค่ะ ผู้อ่านไพ่ก็เลือกกองนี้เหมือนกัน เฮ้ย ดูเล็บสิ <laughs> สกปรก จุดเทียนเพิ่งเสร็จนะคะ แล้วก็มาอัดคลิปเลย มาขอ ไพ่ทาโร่ว้าว หกใบ Queen of Pentacles ความร่ำรวย คุณหวังความร่ำรวยนะ ความรักเหรอ ความรักจะมาหาคุณเหรอ อะไรอีก ความรักจริงๆด้วย ว้าว The Sun ความรักความสำเร็จในชีวิต ขออีกหนึ่งใบค่ะ อืม มันออกมาสองใบอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเลือกใหม่แล้วกันนะคะ แต่มันก็ดีทั้งสองใบนะ ไม่ใช่ความหมายไม่ดี แต่จะเปิดให้เท่าๆกันกับกองที่หนึ่งนะคะ แค่หกใบ โอเค อ่า เข้าใจละ กองนี้คุณหวังในความสำเร็จในชีวิต คุณหวังที่จะประสบความสำเร็จในที่การงานในการสร้างครอบครัว อ่า คุณอยากมีครอบครัว คุณอยากมีคนรักที่ดี คุณอยากประสบความสำเร็จใน เอ่อ การครองเรือนนะคะ เหมือนคนผู้หญิงเราเราทุกคนที่หวัง ผู้ชายก็หวังได้นะ เรื่องนี้ไม่แปลกนะคะ แล้วก็ความเครียดนะในชีวิตของคุณก็คือว่าคุณไม่ต้องห่วงนะ คุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตอะ ตอนนี้หน้าที่คุณทำอะไร ตอนนี้คุณทำไปเลย คุณก้มหน้าก้มตาทำในสิ่งที่คุณต้องทำในหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบไปเลยนะคะ เดี๋ยววันแห่งความสำเร็จมันค่อยๆเข้ามาถึงคุณเอง ตอนนี้คุณก็กำลังเดินทางอยู่นะคะ เดินทางไปสู่ความสำเร็จมันใกล้เข้ามาแล้ว คุณไม่ต้องกลัว คุณอย่าใจร้อน ตัวตนคุณเองก็ค่อนข้างจะเป็นคนใจร้อน อยากจะให้มันได้เร็วๆ อยากจะให้มันเกิดเร็วๆ The Sun ขึ้นมากับ Queen of Pentacles แล้วก็ Queen of Cups เนี่ย คุณไม่ต้องห่วง คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจของคุณน่ะ คุณตั้งหวังอะไรไว้ คุณอยากรวยเหรอ คุณอยากเป็นเศรษฐี คุณก็จะได้เป็น แล้วแถมคุณยังจะมีความรักที่ดีอีก แต่รักครั้งนี้จะเป็นรักที่ต่างวัยมากๆ คนรักกับคุณอาจจะเป็นคนที่อายุห่างกันมากๆ เขาอาจจะมากกว่าคุณเยอะ หรือเขาน้อยกว่าคุณเยอะ อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เลิกเครียดได้แล้วนะคะ คนกองนี้เลิกเครียดได้แล้วนะคะ ชีวิตจะมีแต่ความสุขความสำเร็จ The Sun มันคือความสุขความสำเร็จในทุกเรื่อง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินกับเรื่องความรักหรือว่าเรื่องงานอย่างเดียว มันได้หมดทุกเรื่อง ลดความเจ้าอารมณ์ ลดความใจร้อน ลดความเครียด ความคิดมากคิดหนักของคุณลงหน่อยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาขยายความกันต่อนะ ไพ่นะคะ อยากจะบอกว่าไพ่ของพระแม่กาลีนะคะ ชัดเจนมาก ไพ่สองใบนี้คือให้รออย่างเดียวเลย รอแล้วมีคำกำกับด้วยนะคะ ว่าอย่ารีบ อย่าใจร้อนนักนะ เนี่ย ไพ่คุณขึ้นมาเนี่ยคุณใจร้อนมากเลยนะ อยากจะให้อะไรให้มันเกิดขึ้นเร็วๆ ถ้ารีบบ้งแน่นอนนะคะ บอกเลย อย่ารีบมันจะบ้ง เนี่ยไพ่บอกเลยนะคะ ว่าอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้เลย ไพ่พระแม่กาลีใช้คำพูดที่เป็นศัพท์วัยรุ่นมากๆ อย่ารีบนะ มันจะบ้ง งานประสบใจเย็นๆนะ ความสำเร็จในชีวิตที่เธอปรารถนาน่ะ แม่จะช่วย แต่เธอต้องใจเย็นๆ ไพ่บอกแบบนี้ งานท่านก็จะหาให้คุณ ได้ ได้เจองานที่ดีๆ ดีขึ้น อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น เงิน เงินนะส่วนมากคุณจะได้จากงาน การลงทุน ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ความรัก พระแม่กาลีก็จะประทานความรักให้กับคุณอีกเช่นเดียวกัน คนโสดมีคนคุยไหม คุยได้ คุยไปก่อน แต่อย่าไปรีบ ดูให้มันชัดเจน ดูคนให้ขาด ใจเย็นๆ บอกเลยนะกองนี้อย่ารีบ รีบไม่ได้เด็ดขาด ทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอน เป็นไปตามเวลาอดทน แล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะไพ่ประสบความสำเร็จขึ้นมาใบแรกเลย พร้อมมาด้วย The Sun เพราะ Queen ขึ้นไพ่กองนี้สองใบ บั้นปลายชีวิตคุณไม่มีทางลำบาก มีแต่จะรวย นะคะ มีแต่จะอุดมสมบูรณ์พูนสุข ประกบมาด้วย The Sun เนี่ยทุกใบเนี่ยดีหมดเลย ยกเว้นใบนี้ ใบนี้แต่แค่เป็นแสดงตัวตนของคุณว่า คุณคิดมากคิดหนักที่กลัวจะไม่ได้ อุ้ยดูเล็บสิทุเรศทุเรศนะคะ เพิ่งจุดเทียนมาเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งจุดเทียนมาเมื่อกี้นะคะ ยังไงก็ขออภัยด้วย ก็คือสำเร็จ สำเร็จเลยแหละ เรื่องชีวิตที่คุณหวังไว้ทุกเรื่อง The Sun คือทุกเรื่องค่ะ อืม ยังไงก็ขอทุกคนโชคดีนะคะ แบมบูเลือกกองนี้เหมือนกัน อุ้ยดีใจจังเลย พระแม่ออกมายืนยันอีกว่าไม่ต้องรีบนะลูกนะ เดี๋ยวมันจะบ้งนะ เดี๋ยวจะเย็นๆ สิ่งที่เธอหวัง สิ่งที่เธอต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตแม่จะให้เธอจะช่วยเธอแน่นอน ทุกเรื่องนะคะ ความร่ำรวย งานเงินความรักทุกอย่าง อยากประสบความสำเร็จในด้านใดก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างจริงๆค่ะ ขอการันตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังมากๆนะคะ ขอให้ไพ่ดีๆแบบนี้นะคะ พลังงานดีๆเกิดขึ้นจริงกับเราทุกคนรวมถึงตัวผู้อ่านด้วย นับจากวินาทีนี้ตลอดไปชั่วชีวิตของผู้อ่านเลยนะคะ แล้วขอทุกคนรับไปแต่สิ่งดีๆนะ เจอกันในกองที่สาม เดี๋ยวกองนี้ต้องไปแล้วนะคะ ต่อไปใครเลือกหมายเลขสาม เรามาดูคำทำนายกันนะคะว่าสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหม นะคะ จะสำเร็จไหม สำเร็จหรือไม่สำเร็จยังไงก็ขอให้ไพ่ได้บอกเราทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะสำหรับคนที่เลือก pick a card ใบที่สามนะคะ สิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหม มาดูค่ะ ปึ๊บ โอ้ หน้าทันทิกา อืม ขออีกหนึ่งใบ อู้ บูทารา ได้เหมือนกันกับกองที่สองเลยอะ พระแม่บูตารา พระแม่ตาราเขียว ตาราฟ้านะคะ อืม มา มาค่ะ มาดูกัน คุณหวังเรื่องอะไรกองนี้ ขอกรีดไพ่สิ คุณหวังอะไร โอ้โห คุณกำลังเครียดนะ อืมหืม ขออีกสี่ใบค่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ กองที่สาม อ่า เออ ก็ยังชั่วสองใบนี้ขึ้นมา อ่ะ ขอบอก ขอบอกเกี่ยวกับกองที่สามก่อนนะคะ กองนี้นะคะ ต้องบอกว่าให้ระวังในเรื่องของความเครียดก่อน หนึ่ง เอ่อ ไม่เหมือนกับกองที่ผ่านๆมานะคะ กองนี้จะมีคำเตือนค่อนข้างเยอะนะคะ ขอพูดถึงคำเตือนก่อนแล้วกันนะคะ สิ่ง หัวข้อเราบอกสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จไหม แต่ไพ่มันขึ้นคำเตือนมาว่าคุณจะมีความเครียดเยอะมาก นะคะ เครียดจนแบบระวังป่วยแล้วกันนะคะ อะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะคะ เอ่อ บางคนน่ะเจอปัญหาอะไรมาหนักหนาสาหัสบ้างในแต่ละคนนะคะ ก็ไม่เท่ากัน ยังไงก็ขอให้คุณผ่านช่วงเวลาที่มันเลวร้ายนั้นไปได้โดยเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็กลับมามีความสุขกลับมายิ้มได้เหมือนเดิม สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้จะสำเร็จไหม แบมมองว่าสำเร็จนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาหกดาบแปดดาบก็จริง แต่มันเป็นหกดาบที่ชนะ แต่มันต้องสู้ เอ่อ บางทีบางครั้งคุณอาจจะลงมือทำหนักเหนื่อยกว่าคนอื่น อะไรประมาณนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันต้องเหนื่อยขนาดนี้ ทำไมมันต้องขนาดนี้ อะไรเงี้ย ถึงจะสำเร็จ ทำไมไม่รู้สึกเหมือนแบบง่ายเหมือนคนอื่นเขาบ้างวะ ทำไมมันต้องยากขนาดนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่า อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ คนเราทุกคนเนาะ ทุกคนเหนื่อยหมด แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้รู้ได้เห็นกับเขาในเวลา ในช่วงวันเวลาที่เขาเหนื่อย คุณเห็นแต่ตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้นนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้นะ ไพ่ของคุณนะสี่ใบนี้คือไพ่บอกให้คุณอดทนตลอดเลยนะ คือต้องสู้ ต้องอดทน ต้องทำ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ แต่การประสบความสำเร็จของคุณนะคือว่ามันไม่ใช่การประสบความสำเร็จแบบธรรมดานะ มันเป็นแบบว่าการมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ เรื่องอะไรที่คุณกลัวว่าคุณจะไม่ได้ เรื่องอะไรที่คุณกลัวแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้คุณเครียดอยู่ตอนนี้ นั่นแหละคุณจะได้มันมา คุณจะสำเร็จ แต่คุณต้องผ่านช่วงเวลาเลวร้ายพวกนี้ให้ได้ไปก่อน อาจจะนาน อาจจะนานหน่อย อาจจะเป็นปี สองปีนะคะ เร็วสุด แปด เดือนอะนะ กองเนี้ยถ้าถามว่าสิ่งที่หวังจะสำเร็จไหมอะไรเงี้ย เร็วสุดคือ แปด เดือน แต่ช้าประมาณ สอง ปีอะ สอง ปีขึ้นไปยังได้เลย บางคนก็ หนึ่ง ปีอะไรเงี้ยนะคะ แต่มองว่าสำเร็จ แต่มันจะยาก มันจะเหนื่อยหนักหน่อยนะคะ บางคนคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับขนส่ง หรือคุณอาจจะเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งเอง หรือนำเข้าสินค้าอะไรเงี้ยมาขาย คุณอาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือทำธุรกิจ แต่คุณยังไม่ประสบผลสำเร็จในตรงที่ว่ายังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังมากเพียงพอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกไม่นานหรอก เนี่ย ชีวิตของคุณน่ะ แต่ละก้าวเดินมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทุกคนมีบททดสอบ ทุกคนมีช่วงเวลาที่ประสบพบเจอกับปัญหาทั้งนั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยคุณนะ ท่านจะช่วยคุณแต่ขอให้คุณใจเย็นๆหน่อยนะ อะไรที่ลงมือทำอยู่ทำต่อไป จะประสบความสำเร็จนะคะ บางทีคุณอาจจะมองว่าบอกว่ามันไม่เห็นลู่ทางจริงๆ ไพ่ตอนแรกมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ว่าไม่เห็นลู่ทางจริงๆ แต่สุดท้ายมันสำเร็จน่ะ เออ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ใจเย็นๆ นะ อย่าเครียดให้มากนะ คุณเครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ บางคนน่ะ นะคะ เครียดจนจะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร ปวดประสาทอยู่แล้วอ่ะ จะแบบคิดมาก คิดมากจริงๆ อย่างนั้นเลยนะคะ แต่ไม่ต้องห่วง คุณสำเร็จแน่นอนนะคะ สำเร็จแน่นอน แต่ต้องพยายามหน่อย อืม พยายาม พยายามกว่าคนอื่นๆเขาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะ เหนื่อยหน่อย แต่ว่าสำเร็จ ผลที่ได้มามันคุ้มอ่ะ อย่า แต่อย่า แต่ขอเตือน อย่าล้มเลิกก่อนนะ ถ้าล้มเลิกก่อน ไม่สำเร็จแน่นอนนะคะ ห้ามล้มเลิกก่อนเด็ดขาดนะ กองนี้อาจจะหนักจะเหนื่อยหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดๆนะคะ คุณสำเร็จแน่นอน แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยนะคะ พูดเลยว่านานหน่อยนะคะ อืม แล้วก็สิ่งที่ไพ่ Oracle อยากจะบอกคุณมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ก็บอกแบบไปในทางเดียวกันกับไพ่ทาโร่เลย ไพ่ยิปซีเลยนะคะ ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะ คุณหยิบคุณจับอะไรมันดูเหมือนจะไม่ ไม่เป็นผลไม่เป็นประโยชน์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ มันมีช่วงเวลาของมันนะคะ ขอแค่อย่าล้มเลิกแค่นั้น ถ้าล้มเลิกก็คือหยุดเลยนะ เริ่มต่อไม่ได้เลยนะนะคะ ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลานะ กองนี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณหวังเอาไว้นะคะ มีความสุขความเจริญความสำเร็จตามที่ใจคุณปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านไพ่ได้ทำคลิปดีๆต่อไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ